ตรงเนี้ยถ้าเกิดทีมงานฟังอยู่ขอแบบจริงจังเลยนะลด Trinity หน่อย คือเข้าใจว่าโรงเรียน Trinity มันขายได้ แต่นักเรียนโรงเรียนอื่นก็ไม่น้อยหน้านะเว้ย คือปีนี้มีนักเรียนมิเลเนียมกับ Trinity เยอะจริงๆ คือนักเรียนเกเฮนน่าล่าสุดที่ไปนับ2คนนี้เป็นใครวะซาสึกิกับจิยากิที่มาพร้อมอีเวนต์ rerun ฮัลโหลที่เหลือคือ rerun หมดเลยเว้ยยกเว้นคิราระที่มาไงก็ไม่รู้ <laughs>
ถ้าจะแก้มันต้องแก้ตั้งแต่เนื้อเรื่องเลยพี่โอเพราะว่า Trinity มันขายดีเพราะว่าอะไรเนื้อเรื่องด้วยส่วนใหญ่เลย
ให้ผมพูดจากใจปะอีเวนท์ที่สนุกล่าสุดมันคืออีเวนต์ฮินาเดสให้พูดจากใจจริงๆเลยไหมอีเวนต์ฮินาเดสมันก็ไม่ได้สนุกขนาดนั้นนะเว้ยเรารู้สึกสนุกเพราะเราได้เห็นความน่ารักของฮินะเว้ยคุณมันมาด้วยความขี้โกงหลายอย่างมันมาพร้อมกับเอ็ดบอสมันมาพร้อมกับอีเวนท์ที่ลงไปเดินได้ครั้งแรกมันมาพร้อมกับมินิเกมนู่นนี่นั่นที่รู้สึกโอเคอยู่เว้ยคุณแต่มุมมองอื่นๆเราก็แทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเกเฮน่าเพิ่มเติมเลยเว้ยคุณอีเวนต์ของ68ชุดปีใหม่สนุกไหมไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ก็อยู่ในระดับที่โอเคก็คือมีตอนเริ่มที่ดีมีปัญหามีตอนแก้ปัญหามีตอนตบมุกมีอะไรต่างๆก็รู้สึกโอเคอีเวนต์จูลี่พาร์ทไทม์พอไปได้ไม่ได้สนุกไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้รู้สึกประทับใจเลยอีเวนต์68กลางไอ้สัส <laughs> อีเวนท์ที่สนุกแบบจากใจจริงๆมันจะเป็นคาซึมิเว้ยคุณไอทริปแท็บเทนอ่ะนี่คือสิ่งที่สนุกที่สุดของเกเฮน่าที่ผมได้รับอันล่าสุดมันคืออยู่กับทรินิตี้ที่เป็นโรงเรียนลูกคุณหนูและความแตกต่างของ2โรงเรียนเหมือนกับคาโอรุโกะแม่งอารมณ์ประมาณนั้นเลยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผมเห็นด้วยสุดๆไปเลยเว้ยคุณว่าปีนี้มันเกเฮน่าน้อยจริงๆอ่ะเกเฮน่าแทบจะหายจากสารบบไปเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดให้พูดแบบจริงใจเลยนะมินิไลฟ์คราวหน้ามันควรเป็นเรื่องโรงเรียนเกเฮน่าเว้ยและควรจะทำให้มันสนุกสุดตีนไปเลยทำให้ข้อครหาทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นหายว่าไปกับสายลมแต่ไม่ควรเป็นฮินาชุดสี <laughs> ถ้าเกิดเขาจะเอาเกเฮน่ามาคิดว่าเอานักเรียนคนไหนในเกเฮน่ามาจะออกมาดีที่สุดในสายตาพวกคุณของชูอ่ะคิดว่านักเรียนเกเฮน่าคนไหนมาแล้วจะโอเค
ไม่รู้สิคืออยากจะตอบเอริกาแต่ว่าเอริกาออกมามันก็ไม่รู้จะออกมาทำไมมีอะไร
มันมาพร้อมกับอะไรอ่ะ
ทำไมล่ะครับ
<laughs> ของพีมอ่ะคิดว่านักเรียนเกเฮน่าคนไหนมาจะโอเคสำหรับพีม
เอาพูดง่ายๆอะแก๊ง68มันก็เหมือนเดิมอะคืออยากพูดนะว่าแบบว่าอยากให้เอริกามาแต่ก็นั่นแหละกระแสมันอาจจะไม่ดีอย่างที่คิดก็ได้เกณหน้ามันขายจริงจังแค่ฮินะไงมันก็กลายว่าแม่งศูนย์กลางทั้งหมดมันก็อยู่ที่ฮินะคืออยากให้เห็นแก๊งอื่น
ใช่
19%
จริงจังบ้างอะ
ทำเป็นพูดเล่นไปนะเว้ยคุณก็คือตัวละครที่ผ่านมาทั้งหมดเนี้ยมีเนื้อเรื่องอีเวนต์ไหนที่รู้สึกมันซีเรียสไม่มีมีแค่ฮินะ <laughs> มีแค่ฮินะแบบจริงจังเลยเว้ยคุณ
เอาจริงๆอ่ะไอเนื้อเรื่องอีเวนต์อ่ะมันทำสิ่งที่มันไม่สามารถออกในเนื้อเรื่องหลักได้ผมมีวิธีทำให้ตัวละครตัวหนึ่งมีเนื้อเรื่องที่สนุกคืออารุถ้าอารุมีบทแบบซีเรียสมากๆในอีเวนต์อ่ะมันจะสนุกเพราะว่าเราเห็นอารุเราเห็นน้อง
เปิ่น
เล่นมาเยอะอยู่ ก็น่ารักไง น้องน่ารักแต่ว่าถ้า
ครับ
เลย
เอาน้องมาจริงจัง ผมคิดว่ามันสนุกแน่ๆเว้ย
กูบ่นมาตลอดเลยนะเน็กซอนฟังอยู่ฟังกูอยากเห็นมุตสึกิเอาจริงได้แล้วคือตอนนี้เรารู้แล้วว่ามุตสึกิเก่งจากอีเวนต์ของปีใหม่ใช่ไหมเพราะว่าน้องเป็นคนจัดการปัญหาทุกอย่างแบบเห็นปุ๊บรู้เลยว่าปัญหามันจะต้องเกิดแน่ๆแล้วน้องวางแผนจบอีเวนต์ได้แบบโอเคผมอยากเห็นมุตสึกิจริงจังได้แล้วนะขอหนึ่งอีเวนต์เกิดอะไรก็ได้กับแก๊ง68แล้วทุกคนแบบกำลังสิ้นหวังเหมือนอารุเงี้ยแบบปกติมุตสึกิจะพยายามแกล้งแหย่อารุใช่ไหมแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดแก๊ง68โดนอะไรขึ้นมาจริงๆอารุเข้าตาจนจริงๆผมว่ามุตสึกิแม่งได้ awake แล้วมุตสึกิเอาจริงจะทำให้เนื้อเรื่องเกณฑ์หน้าแม่งกลับมาสนุกได้ไว้คุณ
ผมคิดว่าหลังจากมุสึกิ awake อะถ้าเกิดอารุ awake มาต่ออารุจะเท่มากๆเลยนะเว้ยเพราะว่ามันต้องมีเหตุผลที่ทำให้ทุกคนน่ะยอมตามอารุ
เก็ตก็คือถ้าเกิ
คือถ้าตามเนื้อจริงๆอะอารุเก่งนะน้องเขาแค่แบบเปิ่นๆไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ดคุณอ่านเนื้อเรื่องตอนแรกๆอ่ะอารุจะเป็นคนที่วางแผนทุกอย่างไว้ค่อนข้างจะโอเคแต่ว่าด้วยความสะเพร่าจะไม่ค่อยมีแผนสำรองถ้าเกิดไม่เป็นไปตามแผนน้องจะแก้ปัญหาหน้างานไม่ค่อยได้ก็เลยเป็นข้อเสียของอารุที่เราได้เห็นด้านเปิ่นๆของอารุแก๊งที่จะมาและขายได้จริงๆคือ 1 คาซึมิแบบไม่เกี่ยวกับโรงเรียนอื่นขออยู่เฉพาะคาซึมิคาซึมิจริงๆแล้วเป็นคนที่ฉลาดมากๆในเนื้อเรื่องสายใยของคาซึมิคาซึมิจะเตรียมหนังสือเป็นตั้งมานั่งอ่านกับเราที่ชาเล่แล้วตอนที่เราเห็นภาพลักษณ์ด้านนั้นของคาซึมิครั้งแรกคาซึมิถึงกับแซวเราว่าโอ้ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะคิดว่าปกติแล้วฉันจะไม่สามารถทำอะไรแบบนี้ได้ใช่ไหมแต่เซนเซรู้มาถ้าเกิดคุณจะระเบิดท่อตาน้ำอะไรเงี้ยคุณต้องศึกษาภูมิศาสตร์เป็นต้องรู้ว่าตรงนี้มันมีโอกาสที่จะมีตาน้ำมีนู่นมีนี่แล้วน้องไม่กลายเป็นคนฉลาดที่แบบฮะนี่เหรอไอเด็กเปรตที่วิ่งไประเบิดนู่นนี่ไปทั่วอีกหนึ่งชมรมที่ถ้าเกิดมาแล้วรู้สึกว่าจะแบกได้คือแก๊ง68ผมรู้สึกอย่างนี้จริงๆนะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ในอนิเมะแล้วคุณจำตอนที่อารุ awake ขึ้นมาแล้วก็รับหน้าที่ตรงนั้นไว้แทนได้ปะตอนที่แก๊งอบิดอสกำลังกระส่ำกระสายตอนที่ลุงโฮไม่อยู่แก๊ง68ก็โผล่มาแล้วแบบว่า นี่น่ะเหรอตัวร้ายที่ฉันนับถือน่ะอารุแม่งเท่มากแก๊ง68แม่งเท่มากผมรู้สึกว่าแก๊ง68อะถ้าเกิดเอาจริงเขาสามารถทำแบบนั้นได้อีกรอบนึงแต่เขาไม่ทำสักทีมุตสึกิเราได้เห็นแววเอาจริงอยู่แล้วคนอื่นเรายังไม่เห็นแววอะไรเลยคือคายโกะที่เหมือนกับจะเป็นคนที่เก่งที่สุดในแก๊ง68เขาไม่ค่อยจะขายเวนั้นสักเท่าไหร่เรารู้ว่าคายโกะเป็นคนที่ฉลาดจากในเรื่องบท final เราได้เห็นคายโกะวางแผนอะไรต่างๆเพื่อที่จะช่วยเซนเซช่วยเพื่อนในทีมอะไรต่างๆใช่ไหมแต่เนื้อเรื่องอีเวนต์คายโกะมีหน้าที่โผล่มาถอนหายใจอารมณ์ประมาณนั้นคือเขาจะขายคายโกะเขาสามารถขายได้เยอะมากเพราะว่ามันจะมีบางช่วงที่อารุทำอะไรบางอย่างที่รู้สึกไม่ค่อยโอเคแบบออกไปจากแผนตรงนั้นและเขาสามารถให้คายโกะออกมาห้ามหรือว่าอะไรได้แต่ว่ามันจะเป็นไปตามนี้นะครับบทของแก๊ง68โดยเฉลี่ยอารุทำอะไรไม่รู้ฮารุกะโอ้สมกับเป็นท่านอารุมุสกิฮ่า น่าสนุกจังเลยนะคายาโกะถอนหายใจ แก๊ง68มันเล่นเวนี้บ่อยเกินไปเว้ยคุณคือคายาโกะกับมุสกิเป็นตัวละครที่ถ้าเกิด awake ขึ้นมาแล้วน่ากลัวมาก
ผมว่าฮารุกะน่าจะแอบความเท่ไปค่อนข้างเยอะอยู่
อารมณ์ประมาณนั้นฮะนักเรียนเกเฮนน่าแม่งเป็นนักเรียนที่มีเอกลักษณ์ชิบเป๋งเลยคือทำให้ออกมาเจ๋งแล้วไม่พึ่งโรงเรียนอื่นอ่ะมันจะยากตอนที่อยู่ในแก๊งเดียวกันอ่ะจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆตอนอีเวนต์68ชุดเรสก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่คนที่แบกอีเวนต์คือซาริเรสแล้วอีเวนต์ที่สนุกคืออะไรอีเวนต์แรกที่โผล่มาพร้อมกับเซริกะชุดปีใหม่อารมณ์ประมาณนั้นก็นะขอร้องเลยคือถ้าเกิดถามว่าตัวละครอื่นที่พอจะมีศักยภาพมาแล้วเรารู้สึกว่ามันโอเคที่จะขายได้ผมนึกออกอีกคนหนึ่งคือฟูกะแต่ใครชอบจูริอย่าโกรธผมนะผมว่าถ้าเกิดจูริมาพร้อมกับฟูกะมันจะไม่สนุกมันควรจะมีอีเวนท์ที่ฟูกะกับฮารุนะอยู่ด้วยกันแค่2คนโดยที่ไม่มีจูริกับแก๊งชิมอาหารไปด้วยผมว่า2คนนี้มีศักยภาพพอที่ทำให้เนื้อเรื่องมันสนุกไอตอนที่ฟูกะขับรถในเรื่อง final แล้วฮารุนะหันมายกนิ้วโป้งให้ไอเชี่ยขนลุกขนลุกสัตว์เลย
ผมมีเสียงในหัวตลอดเลยตั้งแต่เห็นไอ้เนี่ยเขาคิดได้แต่ว่าเขาไม่ทำคือคิดมาตลอดว่ามันติดอะไร
คือเราที่เป็นคนนอกเรายังคิดได้อะ <laughs> แก๊ง68มึงเลิกตลกสักทีแก๊งนี้ด้วยเนี่ยแก๊งไอ้ชมรมชิมอาหารกับอันเนี้ยคือถ้าเกิดมาฟูกะมาพร้อมจูริจูริจะเป็นคนที่ทำให้มันตลกแล้วมันจะทำให้มันแบบอะไรก็ไม่รู้อะทำให้มันดีไปเลยก็ไม่ได้ดราม่าก็ดราม่าสิวะไม่ต้องฮามากก็ได้ถ้าเกิดให้เทียบจริงๆเลยนะเนี่ยอีเวนต์เนี่ยมันเป็นอีเวนต์ที่คุณสามารถเอาไปยัดใส่คนไหนก็ได้ในเกเฮนน่าเว้ยเนี่ยเนื้อเรื่องที่คุณจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วตัวละครในอีเวนต์มีภูมิหลังอะไรบ้างแล้วเราจะผ่านปัญหานั้นไปได้ยังไงถ้าเกิดอยู่ๆแก๊งเนี้ยใครก็ได้ให้ใครสักคนแม่ง down แบบของไอริในเรื่องอีเวนต์ผมว่าที่เหลือไม่อยู่เฉยไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครก็ตามแล้วคนที่ down แล้วมีศักยภาพทำให้อีเวนต์สนุกที่สุดคืออารุเพราะว่าอารุจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองที่สุดคุณลองนึกสภาพดูว่ามุสกิอยู่ๆตื่นมาเช้าวันหนึ่งเจออารุไม่มีความมั่นใจเนื้อเรื่องแม่งก็สนุกแล้วเนื้อเรื่องแม่งจะสนุกตั้งแต่ทำไมอารุแม่งเป็นแบบนั้นเว้ยแล้วทุกคนก็พยายามหาวิธีแก้เหมือนกับที่แก๊งขนมหวานพยายามทำให้ไอริรู้สึกดีขึ้นสุดท้ายก็กลับมา happy เห็นไหมเนี่ยมันเป็นเนื้อเรื่องที่คุณสามารถเอาไปใส่ที่ไหนก็ได้โดยที่ปูเนื้อหาปัญหาเริ่มต้นจากอะไรก็ได้อยู่ๆอารุก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้อารุจะต้องเป็นคนที่จริงจังมากกว่านี้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเนี่ยแบบนี้ก็ได้มุสกิที่อยู่ๆก็รู้สึกว่าตัวเองทำแบบนี้ต่อไปไม่ได้เขาจะต้องเลิกแกล้งคนเขาจะต้องเลิกอะไรสักอย่างแล้วอารุก็เดินมาแบบว่าฉันไม่อยากได้มุสกิที่เรียบร้อยหรอกนะเธอเป็นมุสกิเหมือนเดิมแล้วดีแล้วอะไรอย่างนั้นแค่แบบนั้นสักคนก็พอแล้วอะกลัวมันจะดึงซึ้งแล้วเข้ามาตลกลูปเดิมเหรอถ้าเกิดมันเหมือนกับแก๊งขนมหวานอะมันโอเคนะเว้ยคุณคือถามว่าอีเวนต์นี้มันมีแต่ความซีเรียสไหมก็ไม่มันมีส่วนที่ฮามันมีส่วนที่อะไรต่างๆด้วยทุกอย่างที่คุณยัดใส่แก๊งขนมหวานอะคุณสามารถยัดใส่แก๊ง68ได้เหมือนกันเว้ยคุณแต่ไม่ทำทำเถอะกูขอ เบื่อแล้วอะเบื่อแก๊งตลก68แล้วอะเป็นแก๊งจริงจัง68ได้ปะ <laughs>
เออคิดออกแล้วอิโอริชุสะเออ
<chuckles> สัตว์เอ๊ย
โอเค
อ๋อยังอยู่ที่โยรินั่นเองโอเค
ยังไง
เออ ยังอยากกินนมยศบะอยู่นี่
ยอมรับแล้ว
<chuckles>
ไม่เออนี่ไงผมคิดออกแล้วนี่แม่งหมั่นไส้เอาอิบุกิร่างโตไป
เออ
<laughs> บัวไคปิดในเดือนต่อไปอ่ะ
ต่อย
<chuckles>
ปิด
เออยังไงปิดตัวเลยอ่ะแบบกราฟแม่งดิ่งเป็นทองเลย <chuckles> เออยังไง